วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อ่ะไหนๆอยู่ในงาน Kazz Award ค่ะ เราก็จะข้ามหนุ่มสุดฮอตคนนี้ไปก็ไม่ได้ไงเตย
ใครอะคะ
หนุ่มไบรท์นรภัทรค่ะ อุ้ยชั่วโมงนี้มาแรงมากจริงๆ
<laughs>
คุณผู้ชม
นี่จะบอกว่าเมื่อวานนี้ไปเปิดบูธวันดีที่ตรงมสวคุณผู้ชมอ่าไบรท์นรภัทรมา
เออเธอเจอเขา
แล้วทีเนี้ยเราก็ได้ยินเสียงอ่ะคนอ่ะกระหึ่มกระหึ่มแล้วก็ เดินตามไบรท์เดินมาไบรท์เดินมาที่บูธเลยแบบโอ้โหตอนนี้เขาฮอตมากจริงๆแล้วแฟนคลับก็ตามแห่ไปให้กำลังใจไม่ใช่แค่ตอนกลางวันนะเพราะตอนเย็นเขามีอีเวนต์ก็ตามไปให้กำลังใจเหมือนกัน
ค่ะ คือตามไปทุกที่คุณผู้ชมแล้วยิ่งอีกหนึ่งสิ่งที่การันตีความฮอตกับเจ้าตัวเนี่ยนะคะ
เออ
คือเขาได้ไปเจอแจ็คสันหวังมา มาคุณผู้ชม มาดูกันว่าการเจอกันของเขาครั้งนี้ต้องบอกว่าทำเอาสาวๆเนี่ยใช้คำว่ารถไฟชนกัน
รถไฟชนกันจริงๆ
ตอนแรกงงว่ารถไฟมันจะชนกันได้ไง อ๋อ พอไปดูชาวทวิตเขาทวิตอะเตย อ๋อเขามโนว่าสองคนนี้คือสามีมโนทั้งคู่
อ่าใช
แล้วพอสามีสอ่งคนมาเจอกันก็คือรถไฟชนกัน
ใช่ คือทั้งคู่เนี่ยไปเจอกันในงานของเอ่อการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่นะคะของทีมแบรนด์ทีมหวังดีไซน์อ่าเป็นแบรนด์แฟชั่นของแจ็คสันหวังเนี่ยแหละค่ะแล้วทีนี้ถามว่าเกิดรถไฟชนกันยังไงที่พี่เดียบอกภาพเนี้ยมันเป็นภาพต้นเหตุทั้งคู่ดันไปอยู่ในเฟรมเดียวกันคุณผู้ชมชาวเน็ตเขาก็เลยแห่กันยกใหญ่เลยนอกจากรถไฟชนกันแล้วนะพี่เดีย
สนิท ค่ะ ทำไมคะ
เขาเครียดไปเฉยๆเลยไม่รู้เครียดให้ได้อะไรว่าจะเลือกใครดี
โอ้โหเออตัดสินใจไม่ถูกอะไรแบบนี้นะคะนี่แหละด้วยความที่ดูสนิทสนมแล้วมาดูใกล้ชิดกันแบบนี้เราก็เลยต้องถามหนุ่มไบรท์หน่อยว่าสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
<laughs> เออ
ในในรูปมันดูเหมือนสนิทกันมาร้อยปีแล้วนะเพิ่งเพิ่งเจอกันวันนั้นแหละครับอ๋อก็ทักทายก็คุยสัพเพเหระไม่ได้คุยเรื่องอะไรจริงจังซีเรียสน่ารักนะผมชอบเขานะเขา chill แบบเป็นคน chill ๆมากๆเลย entertain ทุกคนแบบทุกคน happy ในงาน ไม่ได้คิดว่าเราจะมาเจออะไรอย่างนี้ที่งานหรอกเพราะว่าเราก็คิดว่าเออเรามาร่วมงานแล้วก็มาเจอแล้วก็ถ่าย story ไกลๆเราคิดแค่นี้เองจริงๆแล้วมันมันก็บังเอิญไปไกลมากเลย <laughs> ไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาดูแบบดูเบอร์ใหญ่อะเราก็คิดว่าคงเข้าถึงยากแต่เขาเดินเข้าหาเองใช่เขาเดินเข้าหาทุกคนไม่ใช่แค่ไบร์ทนะหมายถึงว่าทุกคนเลยเขา entertain รอบงานเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ผม follow เลยนะคนเกาหลีอะตั้งนานแล้วใช่เพราะผมรู้สึกว่าเขาเท่ผมว่ามันยากนะการที่ผู้ชายคนหนึ่งจะมองผู้ชายด้วยกันแบบโอ้โหคนนี้เท่อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องร้อนนะครับน้องๆพี่แค่โชคดีครับ
อ๋อไม่ต้องรอพี่แค่โชคดีพี่โชคดีมากพี่ไม่ได้แค่โชคดี
เออ เราไม่ใช่เลยนะในงานในวันนั้นน่ะคนโชคดีกันแบบโอ้โหเราเห็นความน่ารักของแจ็คสันหวังจริงๆนะพี่เดียที่ได้ไปแบบว่าไปคุยแบบใกล้ชิดนุ้งนิ่งนุ้งนิ้งฉันเห็นเพื่อนฉันแต่ละคนที่ได้ไปงานก็คือฉันจะฉาบเธอทุกคนเลยที่อยู่ในงานนั้นน่ะเขาไม่เชิญ
เออกอดคออย่างเงี้ย ทำไมเธอไม่ไป <laughs> โอ๊ยไม่เป็นไรเพราะเรารอดูภาพอยู่แบบนี้เราก็ฟินนะ
ได
แล้วก็อิจฉาด้วย
้ อืมตามนั้นเลย
<laughs> ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้านะคะอ่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์เนาะที่ต่างคนก็บอกว่าอุ้ยตายแล้วรถไฟชนกันแต่เจ้าตัวอย่างไบร์ทก็บอกว่าโอ๊ยหลายคนอิจฉาผมครับอย่าหาว่ารถไฟชนกันอย่างเดียวเลยนะ
<laughs> เออ ใช่